พระบูชาพระพุทธซำปอกงเมืองตรังนะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หน้าตักสามนิ้ว สูง ห้าจุดห้า นิ้ว วัสดุทองเหลืองขัดเงานะครับพ่อท่านหวนวัดโคกหล่อเมืองตรังปลุกเสกนะครับผมตอกเลข สองหนึ่งเจ็ด รับประกันแท้นะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็จะมีภาษาจีนนะครับซำปอกงแล้วก็ ตอกเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับและ ขนาดน่ารัก คราบดำๆนี้ขัดออกนะครับผม เป็นคราบที่เกิดจากการหล่อนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตรัง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ฐานกลวงนะครับ หล่อค่อนข้างหนา สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดนะครับ หน้าตักสามนิ้ว สูงห้านิ้วกว่าๆนะครับ ห้านิ้วครึ่งนะครับ ขนาดเล็กนะครับ สามนิ้วกำลังน่ารักเลย เอาไปไว้บูชาตามบ้านตามร้านค้าได้นะครับ พระท่านหวนวัดโคกหล่อเกจิดังเมืองตรังปลุกเสกนะครับผมพระท่าน มีประสบการณ์ราคาเริ่มขยับนะครับ รุ่นเก่าๆ